ไฟแดงนะครับ ไฟแดงน้องช้างเราจะติดไฟแดงหรือเปล่านะฮะดูครับ ดูพี่ชัยนำหน้านะครับ คุมโขลงนะครับ นี่ โอ้โห ไฟเขียวพอดีเลย อะไรจะขนาดนั้นนะ ดูเอานะ <laughs> มาแล้วนะครับ แม่ขัน ลูกพายน้ำแตงเหลือพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่จะติดไฟแดงหรือเปล่านะดูครับ นี่มาแล้วนะลูกพายของเราไฟแดงพอดีนะครับ <laughs> ผ่านไปนะครับผม เหลือพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่โอ้โห พ่อใหญ่สุดยอดจริง ๆ นะฮะเพื่อนๆไปกันหมดทีมงานไปกันหมดนะครับ แหม ติดไฟแดงรับนะครับ รับพริกหยวกนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม นี่ครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับมารับจ็อบ น้องๆช้างของเรายังไม่ดึกนะครับหนึ่งทุ่มนะฮะ เราก็กลับ พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เราก็ เข้าทำงานอีกเช่นเคยนะครับ นะครับน้องช้างของเรามาทุกเชือกเลยนะครับ กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ แม้กระทั่งมารับจ็อบเราก็มาด้วยกันนะครับ มาด้วยจิตมาด้วยใจนะครับเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับสู้ๆนะครับ ทีมงาน ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เรารับแขก นะครับ บ้านแขกบ้านแขกเมืองนะครับ ไปรับจ็อบ เป็นช้างแท็กซี่นะฮะช้างแท็กซี่นะฮะ อยู่ที่ หน้า สถานีรถไฟนะนี่พ่อใหญ่คัดท้ายนะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พาลูกๆและหลานนะครับ คัดท้ายนะครับผม นี่ครับ ก็สมบูรณ์แบบนะครับ กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ พ่อใหญ่ก็จะคัดท้ายให้เนาะ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ปิดท้ายนะครับ เพื่อจะให้สัญญาณไฟนะครับ จะได้ไม่มีรถชนตูดนะครับผม เดี๋ยวเราก็ตามน้องๆช้างของเราไปนะครับ นี่ครับ กำลังกลับเดินทางกันนะครับผม ปิดท้ายด้วยพ่อใหญ่ทองคำนะครับ นี่ ก็ แม่ควานนะครับ คุณแม่ดิวนะฮะ กับ คุณ สาวแอน นี่ปั่นจักรยานตามหลังแม่ขันมาด้วยนะครับ สู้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 เสมอยะท่อ นี่ครับแม่ขัน ลูกพายนะครับ มงคลน้อยนะครับ แล้วก็พี่น้ำแตงนะฮะ น้องน้ำแตง แล้วก็พังพี่ดาวนะครับพังพี่ดาวก็มาด้วยนะครับ พังพี่ดาวก็มาด้วย พังปุ้มปุ้ยนะครับน้องปุ้มปุ้ย ชายหล่อ ภูผา นะครับ วันอ้วน
See you next year.
ปังคำมื่นนะครับสาวสวย หุ่นลำบึก นี่เจ๊หมื่นนะครับ เจ๊สีนะครับเจ๊สี ไม่ใช่สีลังกานะครับสีนวลสีสะอาดด้วยสีนวลนวล แล้วก็น้องโพ โอ้โหเร็วมากน้องโพแล้วก็พี่ชัยและเจ้าอ้วนของเรานะครับ นี่ครับเจ้าอ้วน มาแล้วนะครับผม ก็ ไฟแดงนะครับไฟแดงน้องช้างเราจะติดไฟแดงหรือเปล่านะฮะดูครับ ดูพี่ชัยนำหน้านะครับคุมโขลงนะครับ นี่โอ้โห ไฟเขียวพอดีเลยอะไรจะขนาดนั้นอำนวยความสะดวกจริงๆกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด ตามกันมาเป็นแถวเลยน้องช้างของเราน่ารักกันทุกเชือกเลยนะ แหม แม้แต่ไฟยังเปิดไฟเขียวให้เดินเลยนะฮะโอ้โหอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้นะฮะ เวลาอะไรจะเหมาะขนาดนี้นะดู นะฮะ อีก สี่เชือกด้านหลังนี่จะรอดไม่รอดนะ ดูเอานะ <laughs> มาแล้วนะครับแม่ขัน ลูกพายน้ำแตงเหลือพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่จะติดไฟแดงหรือเปล่านะดูครับ นี่มาแล้วนะลูกพายของเราไฟแดงพอดีนะครับ <laughs> ผ่านไปนะครับผมเหลือพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ เหลือพ่อใหญ่อีกเชือก สุดท้ายนะครับพ่อใหญ่โอ้โห สี่สิบสี่วินาทีนะครับพ่อใหญ่จะติดไฟแดงหรือเปล่านะครับดูกันนะครับผม มาดูกันนะฮะ เอาพ่อใหญ่ไม่ได้ติดไฟแดงนี่พ่อใหญ่ติดสาวๆ <laughs> พ่อใหญ่เห็นสาวๆอยู่ในร้านอาหารนะแวะ นะครับโอ้โหไฟแดงก็เอาไม่อยู่นะครับ โอ้คืนนะครับกลับคืนอีกนะโอ้ย นี่ ไฟแดงให้หยุดเอา พริกหยวกนี่เองนะ โอ้โหพ่อใหญ่สุดยอดจริงๆนะฮะเพื่อนๆไปกันหมดทีมงานไปกันหมดนะครับ แหม ติดไฟแดงรับนะครับรับพริกหยวกนะฮะ ติดไฟแดงรับพริกหยวกนะครับเย้ นี่สาวๆ นะฮะ ถูกใจกันใหญ่เลยกับพ่อใหญ่นะฮะ นี่นะฮะ เอาพ่อใหญ่ไม่กลับบ้านแล้วเหรอ พ่อใหญ่กลับบ้านไหม นี่พ่อใหญ่รอรอนะครับรอพริกหยวกนะครับพริกแดงก็มีพริกเขียวก็มีนะครับนี่ อ้าวพ่อใหญ่พอดีเลยนะครับไฟแดงพอดีนะอีกรอบหนึ่งนะโอ้สุดยอดจริงๆทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะฮะ โอ้โหเพื่อนๆ ข้ามสี่แยกอีกแล้วนะครับไม่ติดไฟแดงเลยนะครับ โอ้โหไม่ยอมติดไฟแดงเลยนะสองสาวเนี่ย โอ้โหสู้ๆสู้ๆนี่ครับ ดูครับแม่ขันของเราจะติดไฟแดงอีกหรือเปล่านะฮะพี่น้ำแตงเดินนำหน้ามานะครับผม นี่ โอ้โห ไฟเขียวอีกแล้วครับท่านโอ้โหอำนวยความสะดวกจริงๆเลยนะครับ แหมเหลือพ่อใหญ่คนเดียวนะครับพ่อใหญ่เชือกเดียวนะครับ โน้นอยู่ตามหลังมานะครับ นี่ฮะ แม่ขันปิดท้ายให้ลูกชายนะครับต้องระวังให้ลูกชายด้วยนะครับผม เอ๊ะเอ๊ะแวะอะไรเอ่ยอ๋อขอเติมวิตามินอีกหน่อยคุณแม่ครับ มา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  เรามาเติมวิตามินอีกไกลนะครับจะถึงบ้านเรามามา นี่ครับ แวะเติมวิตามินอีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ลูกชายกับลูกสาวของคุณแม่นะ มงคลน้อยกับแม่ขันนะครับเติมวิตามิน A ถึง Z เลยนะครับ เหลือพ่อใหญ่นะครับ นี่พ่อใหญ่ตามมาติดๆครับ โอ้โหไฟแดงนะครับไฟแดงไฟแดงพ่อใหญ่ไฟแดงไม่มีติดเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม